ก็สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel WeekNightMan อีกเช่นเคยวันนี้วันอาทิตย์นะครับ เป็น วันอาทิตย์ช่วงปลายเดือนก็วันนี้ผมเอา CB500F ครับออกไปวิ่งกันวันนี้เราจะไป ขี่รถเที่ยวนะครับ ตอนนี้ปักหมุด นัดเจอกับรุ่นพี่ไว้นะครับก็เป็นพี่ จาก นครนายกนะครับ พี่แบงก์ก็ Yamaha YZF R1 นะครับ เมื่อกี้ผม ทักแชทบอกแกไปแล้วว่าออกจากดอนเมือง เดี๋ยวน่าจะถึงแต่ Google Map บอกว่าถึงประมาณ 10:53 นะครับ อันนี้เปิดโหมดมอเตอร์ไซค์ไปเลยเอ๊ะโหมดรถยนต์ดิ โหมดรถยนต์ก็เราจะวิ่งเส้น 305 ครับรังสิตนครนายก เรานัดเจอกันตรงแยกบ้านนาแก่งคอยนะครับ เขียวพอดี ก็ผมแพลนไว้อาจจะขี่วนๆ แถวๆสระบุรีแล้วก็อาจจะขึ้นไปทางอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ ไม่ได้ไปมาก็ ปีกว่าละ อาจจะวนขึ้นไป เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วยนะครับเลาะทาง ฝั่งทิศ ตะวันออกนะครับ ตอนแรกก็ชวนพี่รุธไปครับแต่ว่าพี่รุธไม่ได้รับการอนุมัตินะครับ จากผบ.นะครับ เพราะว่าเพิ่งไปนครนายกกันมาเมื่อสัปดาห์ก่อน มียูเทิร์นเยอะหน่อยตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่ ถนนเส้นนี้ได้ ก็จะดีกว่าทางฝั่งวังน้อยนะครับ แต่ถ้าไปสระบุรีนะวิ่งวังน้อยจะ save ระยะทางถ้าใครจะไปสระบุรีเลยจะ save ได้กว่าเกือบ20 โลเลยครับ อันนี้คือถ้าไปเส้นนี้คือประมาณ120นะครับที่กดดู map ไปเมืองสระบุรี โอเคครับถึงแยกแล้ว เราจะเลี้ยวซ้ายกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถึง ปั๊มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงก่อนเจ้าถิ่นแป๊บหนึ่ง เจ้าถิ่นกำลัง เติมน้ำมัน เดี๋ยวตอนนี้ก็ถึงปตท.บ้านนา แก่งคอยนะครับก็เจอเจ้าถิ่นแล้วพี่แบงค์ครับมากันแล้ว R1 ตัวแรงนะครับ ไปเราไปแวะพันไทยกินกาแฟก่อนนะเพราะว่าเราถึงกันเร็ว 10 โมง 11 โมงนิดๆเอง ผมเติมน้ำมันที่ PT ด้วยนะครับ ให้ตัวแรงเข้าไปกันก่อน ไปแล้วก็แวะเติมกาแฟคาเฟอีนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราตรงกันไปที่ร้าน อะไรวะ จะไปกินยังจำชื่อร้านไม่ได้เลย สเต็กคุณเตียง โอเค ถึงร้านประมาณก่อนเที่ยงนะครับ 23 โล โอเค อันนี้ก็มาถึง อำเภอเมืองนะครับ นี่ก็ หอนาฬิกาปะสระบุรีนะครับ ก็ 11:51 นะครับ200 เมตรนะครับเลี้ยวเข้าไปในซอยเป็นร้านสเต็ก คุณเตียงแต่ว่า <laughs> เป้าหมายผมไม่ได้จะมากินสเต็กนะครับวันนี้ เห็นมีเมนูปอเปี๊ยะ หมูมะนาวนะครับ จะมาลองเมนูนั้นกันดูวันนี้จะได้กินหรือเปล่านะ37 องศาครับอุณหภูมิที่หอนาฬิกาเขียนไว้ ร้อนยังวะ <laughs> เข้าสู่หน้าหนาวแล้วแต่ก็ยังร้อนอยู่ ไม่ทำแลบโอเค เมื่อกี้ record ผิดนะ <laughs> ตัว record เป็นแบบ timelapse นะก็เลย คิดพูดซะยาวเลยจากแก่ง จากสระบุรีเลย ใช่ครับพี่ นี่ก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับครึ่งทางของอ่างแล้ว เราไปต่อกันที่ เขื่อนป่าสักนะครับ ก็ ใกล้ๆครับระยะทางรู้ตรงนี้วันนี้ก็ เราวัยรุ่นนักบิดก็เยอะกันอยู่ แต่แดดดีครับแดดดี โอเค เราวัยรุ่นน้ำไม่อาบหรือเปล่า ยางยังเย็นๆอยู่ช่วงนี้ ก็มีร้านกาแฟสดร้านอาหาร ตามสั่งนะครับเพื่อริมอ่าง มีชาวบ้านเอาวัวมาเลี้ยงกันค่อนข้างเยอะอยู่ครับ ก็อันนี้ทางปากทางเข้าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับในด้านบนก็จะเป็นอาคารจุดชมวิวคนขึ้นไปได้นะตรงนั้น ก็ไม่มีอะไรมากนะครับด้านบน ก็เป็นวิวรอบๆอ่าง นี่ก็มีร้านอาหารเหมือนกันครับชาวบ้านมาตั้ง จากจุดนี้ไป ท้ายเขื่อนนะครับเขื่อนป่าสักก็10 โลเองนะไม่ได้ไกลกันมันใกล้กันอยู่แล้วตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาร้านคาเฟ่สักร้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูผมก็ไม่เคยมานะตรงฝั่งท้ายเขื่อน ตอนนี้บ่ายเพิ่งจะบ่าย 2:40นะครับ อากาศก็แดดแรงครับไม่น่าจะ เหมาะกับการ ถ่ายรูปชมแกะเท่าไหร่นะครับก็ อาจจะหากาแฟกินนะครับ สักแก้วหนึ่งแล้วก็ ขี่กลับเลยนะครับเดี๋ยวรอดูว่าผมดูแมปก่อนว่ามันจะขึ้นเลาะอ่างไปจนถึง ตรงสะพานนี้ได้หรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจว่าทางมันดีหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเท่าที่ดูสะพานนี้ก็ไม่ได้สูง หรือว่าตัดผ่าน แม่น้ำ หรือว่าตัดแบบถ้าภาคใต้ก็คือทะเลน้อยอะไรอย่างนั้นนะตอนแรกผมนึกว่าจะภาพนึกว่าจะเหมือนทะเลน้อยแต่ดูแล้วเหมือนจะไม่ใช่นะครับ แต่ลองเปลี่ยนดูแถวๆท้ายเขื่อนก่อน ก็น่าจะเลาะริมอ่างไปเลยครับเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นพวกสำนักงานของ หมวดบำรุงทางหลวงชนบทป่าสักชลสิทธิ์นะครับ โอ้น้องหมาเยอะมากแล้วเนี่ย แถวนี้น่าจะ คล้ายๆกับ ตรงอ่างเก็บน้ำครับก็คือมีคนเอาหมามาปล่อยนะครับ ทำให้บางทีตรงนี้ไม่ได้ทำหมันนะครับแล้วก็ ประชากร น้องหมาก็จะเยอะนะครับโซนนี้ ขี่ไปด้วยความระแวงนะครับแล้วโค้งเนี่ยอาจจะมีน้องหมาได้ทุกโค้งเลย มันต้องระวัง แต่เส้นล้ออ่างนี้ใช้ได้เลยครับทางถือว่าโอเคนะโซนแรกนะตอนนี้แต่ก็จะมี บัมค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ถนนเรียบครับแต่ว่า ผมเดาว่าน่าจะด้วยความที่มันอยู่ใกล้น้ำนะความแน่นของผิวดินเนี่ยมันเลยไม่เท่า ทางหลักนะครับทำให้ถนนเนี่ยเป็นคลื่นนะครับ มีความเป็นคลื่นตลอดทางเลยนะครับ เนี่ยขับแค่90ยังรู้สึกว่ามันรถมัน ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา ถ้าเข้าโค้งแรงๆแล้วไปเจอบัมป์เนี่ยคือมีโอกาสที่จะบานสูงนะครับมันทำให้รถเสียจังหวะนะครับ นี่ก็เลาะ เขตชุมชนเข้ามานะครับ วัดหาดเล็บยาวนะครับก็ เขตชุมชนแล้วก็เตรียมเบาปุ๊บโห กระโดดเนิน นะครับมีคนจอดถ่ายรูปอยู่ เหมือนจะเขาจะถมที่ให้มันยาวไปถึงนู่นเลยเหรอโอ้ ตรงนี้ก็มีหนึ่งจุดนะครับแกะ แต่ลองเลยไปดูก่อนนะครับตามหมุดที่ปักไว้จะมีอีกจุดหนึ่ง จมหมดเลยนี่หว่า น่าจะหมดแล้วพี่ น้ำทั้งนั้นเลย ก็จะมีวนกลับไปตรงเมื่อกี้ที่เขาจอดถ่ายรูปกันน่ะ หลังจากนี้มันล้ออ่างหมดเลย น้ำเยอะมาก มันไม่มีที่ให้ลงไปเลยผม น่าจะมีจุดเดียวตรงที่รถยนต์จอดกันเยอะๆตรงนั้นแรกแหละ เพราะว่าที่ผมดูเนี่ยมันปักไว้2จุดเนี่ย เราขี่เลยมา2จุดแล้วแต่มันไม่มีน้ำเลยเนี่ย1 2เนี่ย มีแต่น้ำไอ้ที่มอไซค์วัยรุ่นจอดกันตรงนั้นนี่มันทางลงนะ น้ำทั้งนั้น <laughs> ว่าแล้ว เว้ยว่าน้ำขึ้นเนี่ย ต่อ
ตรงที่แรกที่รถยนต์จอดนี่แม่ง ที่มีของขายใช่ป่ะ
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวนะผมดู มีร้านกาแฟด้วยเหรอ มาผิดฤดู <laughs> ฤดูน้ำ
ก็หลังจากแวะที่คาเฟ่กันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบจะ4 โมงเย็นแล้วนะครับผมก็ มาแวะจอดถ่ายรูปนิดนึงนะครับ ที่จุดที่เขา ย้ายมานะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดให้อาหารแพะแกะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขี่รถกลับกันเลยนะครับ ก็ใช้เส้นทางวนไปทางเดิมนะครับ ทางอำเภอแก่งคอยนะครับ แล้วก็แก่งคอยเนี่ยผมตัดไปทางบ้านนานะครับ แล้วก็บ้านนาเนี่ยเรากลับทางเส้นเดิมครับ 305 นครนายกรังสิตนะครับ แล้วก็ถึงกรุงเทพเนี่ยก็จะประมาณ ผมถึงกรุงเทพประมาณ1 ทุ่มนะครับ ก็ระยะทางรวมเนี่ยทั้งหมดประมาณ 401 กิโลเมตรนะครับ ใช้น้ำมันไป 14.1 ลิตรนะครับ ค่าเฉลี่ยจะได้ออกมาประมาณ 28.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ทางตรงก็จะขี่ยืนพื้นประมาณ 120 นะครับ 120 103 อันนี้คือตามหน้าไมล์นะครับ ส่วนทางโค้งก็ลดลงนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็จะ voice over ตอนท้ายนี้ไปเลยนะครับตอนนี้แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วค่ะกลับ ก็ลากันไปด้วยเส้นทาง เลาะ ท้ายเขื่อนนะครับเรียกว่าท้ายเขื่อนได้ไหมก็ ด้านหลังเขื่อนแล้วกันนะครับด้านหลังเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ฝั่ง ทิศตะวันออก ยังไงก็ คลิปหน้าเดี๋ยวยังไงฝากรบกวนติดตามรับชมอีกนะครับทริปหน้าเดี๋ยวผมจะเป็นทริปที่ขึ้นเหนือแล้วใช่ไหมครับจะเป็นคลิปยาวผมอาจจะแบ่งเป็น 2-3 ตอนนะครับก็แผนไว้ว่าน่าจะไปประมาณ 4 วัน ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ Channel WeekNightMan ลากันไปด้วยถนนเลาะ ท้ายเขื่อน สวัสดีครับ